คงไม่มีที่ไหนที่เหมือนบ้านเรา ไม่มีที่ไหน It's Bangkok City ขอดูมือคนรักเมืองไทยหน่อยแล้ว ขอเสียง
ขอเสียงหน่อยได้ไหม เอายกมือมาเอา three four เอายกมือมา มา มา มา
โลกไม่รู้ วันนี้คือกรุงเทพมหานคร
Yeah
วันนี้คือมหานครของคนไทย
Yo it's Bangkok City
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
Bangkok City
IPSO
ตอน61ให้อยู่แถวสะพานควายไปที่เรวดีขี่จักรยานจากบ้านยายให้เคยพาไปเขาดินทุกวันเสาร์ยืนยกมือไหว้พระลูกจงนับถือท่านไว้นะลูกว่าเป็นไทยไว้ในใจของเด็กน้อยเพราะผมเป็นรุ่นแปดที่จบจากนายร้อยแต่ผมก็เป็นศิลปินเต้นกินรำกินอยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองที่คนไม่หลับนอนที่คือเมืองที่ช้างเมืองที่ตกกระสุนตามฟ้าที่คนต้องกลับไปเยือนถ้ามีโอกาสได้เข้ามาที่คนนั้นมีน้ำใจถึงไม่ใช่คนไทยความรู้สึกคนไทยมันฝังอยู่ข้างในน่าจะมีเหตุผลใจผมไม่ love this city พวกเราน่ะรวมกันถ้าเกิดอะไรใน this city ผมจะภูมิใจเป็นคนไทยใน this city เกิดแก่เจ็บตายอยู่ใน Bangkok City
วันนี้คือกรุงเทพมหานคร
ข้าบอกว่าไงแจ้งขอเสียงหน่อยได้
วันนี้คือมหานครของคนไทย Oh, it's Bangkok City Yeah, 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 yeah. It's Bangkok City
ยกมือหน่อยสินะมามา
ผมนั้นเกิดที่นี่ และก็โตที่นี่ อาจจะไปตายอยู่ที่ไหนแต่ภูมิใจที่ได้ลืมตาขึ้นมาใน DC อ่ะ So proud เมื่อถึงโอกาสจะคว้าไว้ Do it now คุณจงก้าวต่อไป ไม่ต้องกลัวอะไร พวกเราคือทุกคนทุกคนนั้นยังไม่หมดไป
มา
ตัวเองแล้วละเลงออกไป Make them know who you are, the star is coming. ไม่มีที่ไหนที่เหมือนของเราโปรดจงจำเอาไว้เธอจงภูมิใจ ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินนี้อยู่ตรงนี้แต่ฝ่าละอองธุลีพระบาทของเรา
One love one life
Yeah, yeah.
ขอเสียงอีกทีหน่อยได้ไหม
วันนี้คือกรุงเทพมหานครอธิบายให้คนเข้าใจ วันนี้คือมหานครของคนไทย Oh, it's Bangkok City ขอดูมือหน่อยแล้ว Ha, ha, ha. It's Bangkok City. Yeah, it's Bangkok City.
ครับ
เออใช่เขาจะมีอีกเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อน
นิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อยแต่ความเซ็กซี่นะครับของเขานี่บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ก็มีความเซ็กซี่ของเขาอยู่เพราะเพลงนี้ประกอบกับละครที่พี่เล่นนะครับผม
ครับ ใช่ครับผมก็
กรุงเทพมหานครซ่อนรัก
ใช่ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะทุกวันจันทร์อังคารนะครับผม
อยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะฮะก็ไปดูในเรื่องกันได้นะฮะ
คือจริงๆนะครับเวลาจะดูละครเรื่องนี้เนี่ยต้องดูตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ
ทำไมครับ
บางวันผมจะออกมาแค่ช่วงเดียวฮะ
คือ สมมติว่าผม กระพริบตาเอ้ยไม่ใช่
ไปเข้าห้องน้ำ
เอาไปเข้าห้องน้ำผมไปเข้าห้องน้ำปุ๊บกลับมา
ไม่เจอแล้วนะ
อ้าว
คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่ มีความซ่อนเร้นอยู่ลึกๆครับก็ซ่อนจนบางทีคนดูเอ๊ะวันนี้ไม่มาเหรอ
ครับ
นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับละครสนุกครับผมก็อยากให้ทุกคนดูเพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนสังคมต้องบอกว่าเกี่ยวกับครอบครัวนะครับผม
แต่ไม่เป็นไร ครับผม ฮะ ครับผม
คือเราจะไม่พูดถึงเรื่องของ มี หลายคนถามผมถึงเรื่องเลิฟซีนนะฮะก็เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเราจะพูดถึงเรื่องของ
ครับ
ครอบครัวแล้วกันครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันฮะ
ครับผมก็ขอฝากละครพี่ฮันด้วยนะครับนะฮะ
ขอบคุณครับ
แน่นอนครับผมเขาไม่ได้มาแค่นี้นะฮะต่อจากนี้ผมก็ยกให้เขาเป็นของทุกคนไปเลยนะฮะ
ครับถ้าพี่มาแค่นี้ แกก็เคลียร์กับแฟนคลับพี่ด้วยแล้วกันนะ
โอเคครับผม ผมก็
ครับผม
อนุญาต ขออนุญาตไปพักก่อนนะฮะแล้วก็ให้พี่ของผมทำให้ทุกท่านมีความสุขกันต่อนะครับผมขอเสียงกับพี่ฮั่นอิสริยะนะครับผม
ครับ
เอาเป็นว่านะฮะช่วง